สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นอนุบาลสองของโรงเรียน Baanploy ทุกคนเลยนะคะ สัปดาห์นี้นะคะก็เป็นสัปดาห์แรกที่เราได้เจอกันนะคะ วิชานี้มีชื่อว่าดนตรีคีย์บอร์ดค่ะ เราเคยเจอกันมาก่อนนะคะ เมื่อตอนที่เด็กๆอยู่อนุบาลหนึ่งค่ะ แต่อาจจะห่างหายกันไปนานนะคะ เพราะฉะนั้นขอแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ ครูชามนะคะ ในวิชานี้นะคะเด็กๆก็จะได้เจอกับครูหลายๆคนเลยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนนะคะ ครูก็อยากจะทบทวนในสิ่งที่เด็กๆเคยเรียนมาแล้วนะคะ รื้อฟื้นกันนิดนึงค่ะ อย่างแรกเลยนะคะคือนี่ค่ะ บรรทัดห้าเส้นนะคะ บรรทัดห้าเส้นเหมือนชื่อเขาเลยค่ะ มีทั้งหมดห้าเส้นนะคะ โดยที่เราจะเริ่มนับจากล่างสุดไปข้างบนสุดนะคะ เส้นที่อยู่ล่างสุดค่ะ คือเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง เส้นที่สาม เส้นที่สี่ และเมื่อเรานับไปถึงบนสุดก็คือเส้นที่ห้านะคะ เส้นล่างสุดคือเส้นที่หนึ่ง เส้นบนสุดคือเส้นที่ห้าค่ะ ต่อเลยนะคะ เวลาที่เด็กๆเห็นสัญลักษณ์นี้นะคะ เด็กๆใช้มือขวาเล่นค่ะ สัญลักษณ์นี้มีชื่อว่ากุญแจซอนค่ะ กุญแจซอนสำหรับมือขวาค่ะ และสัญลักษณ์นี้นะคะมีชื่อว่ากุญแจฟาค่ะ เวลาที่เด็กๆเห็นกุญแจฟา เด็กๆใช้มือซ้ายเล่นค่ะ กุญแจฟาสำหรับมือซ้ายค่ะ กุญแจซอนสำหรับมือขวา กุญแจฟาสำหรับมือซ้าย สำหรับวันนี้นะคะ เราทบทวนแค่นี้ก่อน และในอนาคตเดี๋ยวจะอธิบายว่ามือขวามือซ้ายมันต่างกันยังไง มองยังไง อ่านยังไงนะคะ แต่สำหรับตอนนี้เอาแค่นี้ก่อนค่ะ
มาดูกันชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่คือสัญลักษณ์ของกุญแจซอนค่ะ เวลาเราเห็นกุญแจซอน เราใช้มือขวาเล่นนะคะ มาต่อกันที่สัญลักษณ์กุญแจฟาเลยค่ะ เวลาเราเห็นกุญแจฟา เราใช้มือซ้ายเล่นค่ะ
โอเคค่ะ วันนี้นะคะครูอิ๋วจะสอนให้เด็กๆรู้จักการนั่งที่ถูกต้องเวลานั่งเล่นเอ่อไม่ว่าจะเป็นเปียโนหรือคีย์บอร์ดนะคะ เด็กๆต้องนั่งหลังตรงก่อนนะลูกนะ เด็กๆนั่งหลังให้ตรงก่อนนะคะ ไม่ใช่นั่งหลังงออย่างนี้นะ นั่งขาอย่างเงี้ยไม่สวยนะคะ นั่งหลังตรงแบบนี้นะคะ แล้วเวลาเล่นที่ถูกต้องนะคะ การเล่นคีย์บอร์ดหรือเปียโนที่ถูกต้อง เด็กๆต้องใช้มือแบบนี้นะคะ แบบนี้นะ ไม่ใช่แบนอย่างนี้นะลูก แบนอย่างนี้เล่นไม่ได้นะ แบนอย่างนี้ไม่ได้นะคะ วางมือที่ถูกต้อง คือเด็กๆต้องทำมือเหมือนมือหมี มือหมี มือเสือเป็นอุ้งมือลูก กำมืออย่างนี้ก็ได้ อ่า เด็กๆลองกำมือ อ่า กำมือข้างนึง ฟับ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แล้วจำได้ละ แล้วเราจะวางมือแบบนี้นะคะ มือเด็กๆเป็นอย่างนี้ อ่า ถ้าข้างนี้ยังจำไม่ได้ อ๋อ ถ้าข้างนี้ทำได้ ข้างนี้ก็ต้องทำเหมือนกัน แล้ววางให้ถูกต้องนะคะ นั่งหลังตรงเล่นแบบนี้นะคะ แล้วก็หาโดให้เจอ โดกลางอยู่ทั้งหน้า คีย์ตัวดำสองตัว หาโดให้เจอวันนี้นะคะ เด็กๆลองนั่งให้ตรง นั่งแบบนี้แล้วอย่างนี้ไม่สวยนะ ไม่เอานะ ปิดตีดผิดนะคะ นั่งหลังตรง เอามือขึ้นมาแบบนี้ค่ะ มือขึ้นมาแบบนี้นะคะ ถ้าใครไม่ได้นี่ลองกำข้างหนึ่ง ข้างนี้มาลอง อ๋อ ลักษณะเป็นแบบนี้ วิธีเล่นที่ถูกต้อง ปลายเล็บนะคะ นิ้วชี้จะต้องอยู่ระหว่างกกเล็บกับนิ้วอยู่อย่างนี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อย ยกเว้นนิ้วโป้งนะคะ ใช้อย่างนี้ไม่ได้ นิ้วโป้งต้องใช้ข้างๆ มืออย่างนี้แล้ววางไว้ อีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งก็เหมือนกันค่ะ ใช้ระหว่างนี้ ระหว่างกกเล็บปลายนะคะ นิ้วโป้งใช้ข้างๆวาง โอเคค่ะ วันนี้ครูอยู่สอนการวางมือที่ถูกต้อง ใช้ให้ถูกต้อง อย่าใช้อย่างนี้นะ อย่างนี้ไม่ใช่นะคะ อุ้งมืออย่างนี้นะ ใช้ปลาย เป็นการวางมือเบื้องต้นนะคะ ถ้าเด็กๆวางถูกนะคะ การเล่นก็จะถูกต้องไปด้วยนะคะ ถ้าใช้นิ้วอย่างนี้ไม่สวยนะคะ ไม่สวยแล้วก็ไม่ถูก การลงเสียงจะไม่ถนัดด้วยนะคะ ค่ะเด็กๆวันนี้นะคะ สำหรับเด็กอนุบาลสอง เราจะมาร้องบันไดเสียงและทำสัญลักษณ์มือไปพร้อมๆกันแบบช้าๆก่อนนะคะ อ่ะเดี๋ยวคุณอยู่กับครูอ้อมจะเริ่มให้เด็กๆทำแบบพร้อมๆกัน โดยไม่มีเสียงก่อนนะ เริ่มเลยค่ะ เอากำมือมาค่ะ ชนกันแบบนี้นะคะ โด
โด
นะคะเริ่มจากเสียงโดก่อน เสียงต่อไปค่ะ เร
เร
ตั้งขึ้นนะคะ ตั้งขึ้นอย่างนี้นะ ตรงๆนะคะ ตรงๆนะคะ แล้วก็ต่อไปค่ะ มี
มี
เห็นไหมคะ ตั้งแล้วก็ขวางลงอย่างนี้นะคะ ต่อไปฟาค่ะ ฟากำมือแล้วนิ้วโป้งก็ลงข้างล่าง ฟา ต่อไปค่ะ ซอน นี่คือเสียงซอนนะคะ ได้ไหม ถึงซอนนะคะ ต่อไปค่ะ ซอนย้อนกลับ ซอนนะคะ อ้าว ซอน ต่อไปค่ะ กลับมา ฟา ต่อไปค่ะ มี มีเหมือนเดิมเลย เร แล้วก็โด นะคะ ต่อไปเด็กๆจะทำพร้อมกับเสียงแบบช้าๆ ครูอ้อมจะร้องบันไดเสียงด้วย การร้องบันไดเสียงไม่ใช่ร้องโดเรมีฟาซอลลา ไม่ใช่นะคะ ต้องโดเรมีฟาซอล เป็นเสียงเหมือนก้าวบันไดขึ้น แล้วก็ก้าวขึ้นแล้วก็ก้าวลงนะคะ วันนี้นะ แค่โดถึงซอนนะคะ พร้อมนะคะเด็กๆ ใครพร้อมแล้วเตรียมมือเลยค่ะ ครูอ้อมพร้อมแล้วเลย สาม สี่ โด
เร มี ฟา ซอ
เสร็จแล้วนะคะ
ซอ
กลับค่ะ
ฟา มี เร โด
ขออีกรอบนะคะ แบบเร็วขึ้นนะคะ เร็วขึ้นมาหน่อยนึงนะคะ ยังไม่ต้องเร็วมาก สาม สี่ โด
โด เร มี ฟา ซอ
ซ้ำค่ะ
ซอ ฟา มี เร โด
โอเคค่ะ เดี๋ยวเด็กๆลองฝึกกันนะคะ แล้วสัปดาห์ต่อไปต่อปอต่อต่อไปนะคะ จะมีอะไรให้เด็กๆทำเพิ่มขึ้นมาอีกค่ะ
ตอนนี้เด็กๆเรียนทฤษฎีกันมาเยอะแล้ว พร้อมเต้นกันหรือยังคะ เพลงที่เราจะเต้นกันนะคะ มีชื่อว่า Head, Shoulders, Knees and Toes ค่ะ เป็นเพลงภาษาอังกฤษนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะไปเต้นกันนะคะ เราไปทำความรู้จักกับคำศัพท์ในเพลงก่อนนะคะ เราสามารถที่จะเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษที่ใช้ในชีวิตประจำวันได้จากเพลงเลยค่ะเด็กๆ
เด็กๆ คะ ตอนนี้เรามารู้จักกับคำศัพท์ในเพลง Head, Shoulders, Knees and Toes กันนะคะ คำแรกนะคะ head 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 คืออะไรทราบไหมคะ head คือหัวนะคะ หรือศีรษะค่ะะ ทุกคนเอานิ้วชี้ไปที่ head ของตัวเองค่ะ และพูดตามพี่ชามนะคะ head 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 head
ต่อนะคะ shoulders shoulders shoulder เนี่ยแปลว่าไหล่นะคะเด็กๆ แต่ว่าเราจะเติมตัว s เข้าไปตรงท้ายเป็น shoulders shoulders เพราะว่าเรามีไหล่กี่ข้างคะเด็กๆ เรามีไหล่สองข้างค่ะอ่ะ ทุกคนพูดตามนะคะ shoulders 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 อ่ะทุกคนเอามือไปวางไว้ที่ shoulder ของตัวเองนะคะ shoulder shoulder shoulders สองข้างนะคะ ต่อเลยนะคะ knees knees knee แปลว่าอะไรคะเด็กๆ knee เนี่ยขอโทษนะคะ แปลว่า หัวเข่าค่ะ แต่เรามีหัวเข่ากี่ข้างคะ มีสองข้าง เพราะฉะนั้นเราต้องเติม s เช่นกันค่ะ knees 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 นะคะ พูดตามเลยค่ะ knees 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 อ่ะทุกคนชี้ไปที่ knees ของตัวเองนะคะ ต่อเลยนะคะ head shoulders knees and toes toes นะคะเด็กๆ toes toes แปลว่านิ้วเท้าค่ะ เพราะฉะนั้นชี้เลยค่ะ ก้มลงไปชี้เลยค่ะทุกคน toes มีหลายนิ้วนะคะ เพราะฉะนั้นเป็น toes ต่อเลยนะคะ eyes เด็กๆก็ต้องทราบอยู่แล้วนะคะว่า eye คืออะไร eye แปลว่า ตาค่ะ eye eye แต่ทีนี้เรามีสองตาใช่ไหมคะเด็กๆ เราก็ต้องเติม s ค่ะ eyes eyes เด็กๆพูดตามนะคะ eyes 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 เอานิ้วไปชี้ที่ตาเลยค่ะ eyes ต่อเลยนะคะ nose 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 จมูกค่ะ เมื่อกี้พี่จำข้ามนิดนึงค่ะ eyes ears ears ภาษาอังกฤษ ear แปลว่า หูนะคะ หู แต่มีสองข้าง เพราะฉะนั้นเป็น ears พูดตามนะคะ ears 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 มีสองข้างนะคะ ชี้ไปที่ ears ของตัวเองเลยค่ะ ears eyes ears and mouth mouth นะคะ คือปากค่ะ mouth อันนี้ไม่ต้องเติม s เพราะว่ามีปากเดียวนะคะ mouth mouth เด็กๆพูดตามเลยค่ะ mouth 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 ชี้ mouth ของตัวเองค่ะ และสุดท้ายนะคะ nose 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 อ่า เด็กๆ ตอนนี้ก็สามารถที่จะร้องเพลงนี้แบบสำเนียงเป๊ะๆได้แล้ว สู้ๆนะคะ
Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes, and eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Let's try it a little faster. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes, and eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Faster? Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes, and eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Faster? Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes, and eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Faster? Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes, and eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes.
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ บ๊ายบาย